คอมเมนต์สนั่น แทคภรัณยูลั่นมันจบนานแล้ว ติดแฮชแท็กตายจ่ายจบ ชาวโซเชียลลุกฮืออีกรอบค่ะหลังตำรวจแถลงปิดสำนวนคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมภัทรธิดาภัทรวีรพงศ์ที่ตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยากลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ขณะล่องเรือร่วมกับเพื่อนๆอีก ห้า คนโดยตำรวจเผยแตงโมเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำขณะแผลที่บริเวณขาเข้ากันได้กับใบพัดเรือส่งฟ้องผู้ต้องหา หก รายทันทีในข้อหาหลักประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งภายหลังจากการแถลงข่าวดังกล่าวทำให้หลายคนเกิดความไม่พอใจและออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาเพราะยังมีอีกหลายข้อที่สังคมคาใจรวมถึงดาราหนุ่มแท็คภรัณยูที่ได้มีการโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมว่ามันจบนานแล้วที่จริงไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้หรอกพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้อีกค่ะว่าจบข่าวแยกก็เท่านี้ล่ะสวัสดีวันอังคารตายจ่ายจบ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียวค่ะ